วันนี้เรามาอ่านบุตร ปีกนก ฮุนได เอช วัน นะครับ
Jan.
ใช้ฝีมือหน่อยนะครับ อันนี้ช่างนะ อันนี้หัวหน้าช่าง <laughs> นะว่าไงหัวหน้า <laughs> ทำยังไงไม่ใช่อันนี้ <laughs> ว่าไงลุงน้องออก
Boleh.
เออนั่นแหละจิกลงไป เฮ้ยอยากติงทรงดินี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่นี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 ่เออนี่ไงนี่ นี่เออนี่นี่ตีนะเออ ตรงตรงดิ ตั้งไม่ใช่อย่างนั้น เออ อันนั้นอันนั้นออกได้นะเข้าได้เข้าไปเออ
Wan
อ่ะจับไปพี่หน่อย มาพี่ขอสักทีดิ เออ เนี่ย เนี่ย นะ เนี่ยเห็นไหมอ่าอย่างเงี้ยเห็นไหม เออ ก็ทีนี้ก็ทำอย่างเงี้ย ทะลุเลยเห็นไหม ออกแล้วเนี่ยเห็นไหม ต้องตีให้โดนเนี่ย ทีนี้แหละ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่มา มาเดี๋ยวพี่จัดการให้เอามา ไปครับ
เอาละเอาละ
เป็นไงโอเคไหมเออ เอานี้
อืม
ต้องใช้เล็กใหญ่ๆนี่แหละ เนี่ย ตีมันถูกเลยดิเออ
เอ๊ะดูเหรอ
นั่นแหละตีไป เออ
เอ๊ะမရဘူးလေကွာ
เออแตกเอานั่นแหละ อะไรกันเนี่ย เออ โอ้สุดยอดเลยช่างจริงๆฮะ
အေး အော်လာအော်လာ
เออโอเคออกแล้วครับ